ทุกคนเราอยู่ใน RV นะไปเจอกันในเกมเลย เกมเริ่มแล้ว นะ ยิงมาใส่มันก่อนเลย ตอนแรกมันมาเพื่อช่วยเราเรียกมันทุกคน นาตาเลียนาตายา เป็นคุณนาตายา เราจะไปช่วยยอแล้วนะ มันช่วยยอนะทุกคน อุ้ย อุ้ยนาตายาแรงแท้ทุกคน นาตายาแรงจริงทุกคนอันนี้ ไม่อะไรละแรงอันนี้แรงจริงละ แรงจริงแรงจริงนาตายาแรงจริงตอนเนี้ย ตายอ่ะอุ้ย โอเค เราช่วยเราปกป้องไปทัน อุ้ยอุ้ย มันชอบดักอ่ะ เอาจริงอ่ะเกลียดนะเนี่ยนันตายามันแรง แต่ถ้าเราเล่นอ่ะดีใจ แคคเกอร์แคคเกอร์แคคเกอร์ ตายมากเนี่ย คือเมดมันไม่มาช่วยอ่ะ ถ้าเมดมาช่วยบอกเลยว่า รอด ขอบคุณจ้ะ ตอนนี้กดดันไปหมดแล้วอะ ดูดิทุกคน แบบยอมมันตายแล้วยอมมันตายทีแรกแล้วอะ เราต้องรอกลับบ้านก่อน เจอกัน มา บ่อยจริงเราเล่นไปเยอะมากเลยนะเซฟาร่าแต่ว่าเราอะ ก็เรียกอะไร มันไม่ดีพอคือนึกว่าจะ มันจะอะไรไหมอะไรแบบนี้ เชื่อมันฆ่าใครไม่ได้เลย อุ้ยเราพามังกรมา อุ้ยทำไมติดคีวะ อ๋อ ใส่รูนสปอร์ตนั้นมาตอนเล่นอลิส1-1อะเนาะ สวยเพื่อนได้ตัวนึงแล้ว ดึง อย่าดึงกู ต้องเริ่มกังวลนิดนึงนะทุกคน ต้อง เปิดหมดเอาจริงอะแต่ว่าเราเอาจริงอะไรไม่ได้มากเลยทุกคนพบอุ้ย เราเรียกแล้วมั้ง มันขึ้นมันมา บนมาใช่ไหม เดี๋ยวค่าคีย์ไป อุ้ยฟอร์เรน ตายตายตาย อุ้ยติดอีกก็ ไม่รอดจ้ะกูไม่รอดเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยโยนโดนสตันแต่เรา ต้องถอยแล้วอะ โหดเกิน ไป อุ้ยฟอร์เรนก็เก่งอยู่นะจริงอะ มันโดนดูดเลือดไงฟอร์เรนเอาชนะรีโบแล้ว อุ้ยใครอ๋อ ระวัง อุ้ยอุ้ยรอเลี้ยวอย่าเข้าไปรอเลี้ยว เรายื้อไว้ได้อยู่นิดนึงนะทุกคน นะครับ อุ้ยเสียบป้อมไหมวะ รีบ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  แล้วไม่สนแล้วตอนนี้ อุ้ย บนนี่คือต้องใส่ใจแล้วว่า คือป้อมเราแตกไปป้อมหนึ่งแล้วแต่ว่าป้อมมันยังไม่แตกสักป้อมอ่ะ ดูอะป้อมเราแตกไปสองเอ้ยป้อมเราแตกไปหนึ่ง ป้อมมันยังไม่แตกเลยแม้แต่นิดหนึ่ง สวย เซฟาร่าคือ เอาเป็น mage หรือ support อุ้ย อุ้ยไม่จำจบเลยบ้า ตีกูซะละ แจ่มแมว เราฆ่าได้แล้วทุกคนแต่มันไม่มีใครกดไลค์เราเลย อะไรเนี่ย เรากดไลค์ทุกคนแล้วเนี่ย ไป สู้กันต่อ สู้กันต่อทุกคนไป มาทุกคน อะไรอีกอะ โอ้ เราฆ่าได้ตัวแล้วฮ่าฮ่าฮ่า พี่จะชนะนะเนี่ย ตีป้อมเลยตีป้อมเลย เจ็บแมวทุกคน สวย แต่ยังขัดใจกับชื่อของไอ้ด้วงอ่ะทุกคน เราก็ไม่ได้กากปะ สวยทุกคนได้ดาร์กแล้ว ดักควายนี่ อี นะก็โดนตีเลย เว้ยเรายังไม่ค่อยแรงนะ เลยน่าสู้ใครไม่ได้ อันติเราใช้ ช่วยไอ้คลิปแม็กออกไปแล้วนะ เอ้ยทุกคน ตันโดนก็จบอ่ะ เอ้าโอ้ลืมมีพุ่ง กูจะตายแล้ว คนจะตายแล้ว ตายแล้ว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  อืม อืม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 จบ ขอกลับบ้านก่อน มา อุ้ยด้วงโดนเก็บไปแล้วทุกคน อุ้ย เราไม่กลัวทุกคน เอ้า อุ้ยด้วงมันแรงจังวะ ป้อมนี้ได้ยังไงก็จะป้อมนี้ได้ เอ้าเราป้อมเฉย อือหือมันโดนลัดป้อม มา แลกปากกันไหม เอาปากก็กาก เอาปากก็กาก <laughs> อุ้ยเกือบกด flicker แล้วอะ นี่ อุ้ยอุ้ย โยนเกือบโดนดึงแล้ว มา บอกแล้วแลกันดึงแม่นๆอะป่า แครี่ชอบ เอาปลาไปกิน นี่แน่ <laughs> อุ้ย ชนะแน่นอนตานี้ อือหือ โดนเต็มๆมาจังหวะเนี้ย ชนะแล้วเรากดดันมาละ กดเลยกดเลยกดเลย อืม โอ้ย ถ้าไอ พลังวงปลามันกว้างกว่านี้นะ มีสิทธิ์ได้นั่นน่ะ มีสิทธิ์ลาวิวโดนยับอ่ะ เออ ฝั่งป้อมแล้ว ฝั่งป้อมแล้ว อุ้ย เมกาคิวเหรอ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อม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  อ๋อ ชนะแล้วอ้าย ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ